สบายดีเด้อพี่น้องเอฟซีทุกคน ผู้อยู่ทั้งไกลทั้งไกล <coughs> ผู้ที่จากบ้านไปเฮ็ดงานไกลๆ วันนี้ก็มาเลี้ยงงัวอีก พาพี่น้องมาเลี้ยงงัว เอ้ย ทั้งโคกทั้งดอน เด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงงัวนำกัน โอ้ย เป็นตาม่วนฮ้าย ธรรมชาติดู มื้อนี้ก็อยู่ดอนแคน ดอนแต่เก่าแต่หลัง ดอนเคยมีอดีต เดี๋ยวนี้ก็บ่คือเก่าคือเดิมแล้ว บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา โอ้ย สุดยอดหลาย ถ่ายให้พี่ได้น้องเบิ่ง พวกที่ไกล ไกลบ้านไกลเมืองไปทำมาหากินอยู่ไกลๆ ได้เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮา มีแต่ธรรมชาติล้วนๆ บ่มีมลพิษ กะโลงกะแลงงัวกินหญ้าต้องแน่งต้องแน่งต้องแน่ง สุดยอดคักแล้ว เบิ่งแล้วคิดฮอดบ้านฮอดซ่องแล้วเด้อ กลับมายามบ้าน พวกหมูพวกเลี้ยงงัว หลายคักม่วนคัก มาเด้อ มาเลี้ยงงัวนำกัน มื้อนี้บ่ค่อยลม บรรยากาศดีอยู่ บ่ฮ้อน บ่หนาว อากาศพอดีพอดี 2-3 มื้อที่ผ่านมา โอ้ย สุดยอดลม ลมคักลมแน่ จักว่ามาแต่ไส ฟ้าวกิน ฟ้าวกิน ใกล้จะได้เข้าบ้านแล้ว บ่าย 3 กว่าๆ บ่าย 4 บ่าย 4 โมง 5 โมง สุดๆ เลยแล้วบรรยากาศ โอ้ย ต้นไม้บ้านเฮา ต้นสะแบง ใบกำลังหล่น หาเบิ่งไสบ่ได้ดอก นอกจากท่งไฮ่ท่งนาบ้านนอก ฟ้าวกินให้อิ่ม จักหน่อยจะได้เข้าบ้านแล้ว กินให้ยัง กินข้าวให้ยัง
แล้ว
ฮะ
แล้วกับปลาแดกบอง
โอ้ เป็นตาแซ่บ
แซ่บ
เออ ต่อหมดหลายไปเลย
ฮะ
เออ ต่อหมดหลาย
ตั้งแต่ท่อน่ะ 6,000 กว่า ค่าแรงอีก 4,000 กว่า ตกเข้าไปหมื่นต้นๆ พุ้นแล้ว
บัดเที่ยงนี่หมู่นั่นเด้มัน
หืม
หมู่เขาเจ้าต่อเฮาน่ะ
เขาเจ้าต่อเฮานะ ก็เจรจากันอีกทีหนึ่ง
ไม่ ออกคนละครึ่งเลย